สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ ลองเปิดตู้เย็นดูนะคะ ว่าในตู้เย็นมีใบขึ้นฉ่ายหรือเปล่าวันนี้มีเมนูมาแนะนำค่ะ เพียงสองอย่างเท่านั้นล่ะค่ะ ช่วยได้มากทีเดียวเลยนะคะ ทั้งสุขภาพทั้งผิวสวยนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำเป็นแก้วนี้เลยค่ะ สตรอเบอรี่สุกหนึ่งถ้วยค่ะ ใบขึ้นฉ่ายก็หนึ่งถ้วยเช่นกันค่ะ ใครที่ชอบหวานนะคะ สามารถเพิ่มตัวช่วยได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำให้ทานหวานมากนะคะ ใส่ส่วนผสมลงไปในเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ในส่วนของสตรอเบอรี่นะคะ เจ๊กุ้งแนะนำเป็นสตรอเบอรี่ค่อนข้างสุกงอมนะคะ รสชาติอร่อยแน่นอนค่ะ ขึ้นฉ่ายนะคะ ใช้ทั้งก้านทั้งใบเลยค่ะ อัตราส่วนเท่ากับสตรอเบอรี่เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ ใบขึ้นฉ่ายกับสตรอเบอรี่นะคะ ไม่ฉุนแถมทานง่ายแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ใครชอบเย็นนะคะ สามารถใส่น้ำแข็งได้ค่ะ จากนั้นก็ทำการปั่นได้เลยนะคะ เคยคิดไหมคะว่าเราจะทานตอนไหนถึงได้ผลดีแนะนำเป็นทานตอนท้องว่างนี่แหละค่ะ ทานตอนท้องว่างก่อนอาหารก็ยิ่งดีนะคะ สามารถดูดซึมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เจ๊กุ้งแนะนำเป็นถ้วยนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เสิร์ฟพร้อมน้ำแข็งได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็ได้ใบขึ้นฉ่ายสตรอเบอรี่แล้วล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะ นอกจากประโยชน์เยอะนะคะ ผิวยังสวยด้วยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ทานตอนท้องว่างนี่แหละค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ